มีอุปกรณ์หลาย ๆ แบบทั้งเครื่องทั้งไม้ใส่กันเลย <laughs> มินิโต้ก็ว่ากันไปสำหรับบ้านหลังนี้ อี พี นี้ก็นำเสนอตัวนี้ครับจะให้ดูบ้านใกล้เสร็จแล้วแผ่นไม้ทั้งแผ่นเลยไม่ต้องมา แปรรูปอะไรมากมาย จองแล้วครับ ถ้าใครอยากได้หลังนี้ต้องสั่งออเดอร์หลังใหม่นะครับ ผลิตและก็จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์จากไม้จริงทุกชนิดบ้านน็อคดาวน์เป็นเหล็กแล้วก็ผสมไม้
หาไม้
เออ ก็สวยดีนะ
ตกเลย
ก็มีระเบียงแค่ด้านนอกหน้าบ้านเนาะ ไม่มีข้างไม่มีหลังใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้สวยเลย
นี่ก็กว้างอยู่แล้วเราไปต่อต่อข้างใช้พื้นที่เยอะ
นี่เนี่ย อันนี้เป็นเสาล้วนๆไม่ได้มีเหล็กข้างในใช่ไหม
ครับนี่เสาไม้ไม้แดงไม้เต็ง
ไม้เต็ง จำเลยเนี่ยเป็นหลังคาจั่วขึ้นไปซีกนี้ครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นแนวโมเดิร์นนะครับคือปกติแล้วทางสุภรัตน์เฟอร์นิเจอร์เขาจะเป็นไม้ล้วน แต่หลังนี้พิเศษคือจะผสมเหล็กหน่อย
คือโครงโครงสร้างให้เป็นเหล็กแต่นอกนั้นเป็นตรงแต่นอกนั้นเป็นไม้หมด
แล้วก็ โครงสร้างเหล็ก เดี๋ยวผมขอเดินไปกับช่างเดชเนาะข้างในดีกว่าเนาะยืนตรงนี้มันตากแดด
ครับครับ
<laughs> อันนี้ยกสูงมาประมาณเท่าไหร่ครับพี่เดช
ประมาณสามสิบเซน
สามสามสิบเซน
ครับแล้วเวลาไป
อ๋อ
เอาไปตั้งจริงๆยกขึ้นมาอีกแล้วแต่ตามตามใจลูกค้าว่าจะยกมาสูงขนาดไหน
อืม ทราบมาว่าอยู่ที่ระยองใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นเจ้าของที่ออเดอร์บ้านหลังนี้ เดี๋ยวไปส่งต้นเดือนหน้า
มาดูวัน วันที่หนึ่งนี่แหละมั้ง
นะเลยครับ
หนึ่งเมษา
เขาไปทำอะไรพี่รู้ไหม
เขาบอกไปทำบ้านไว้ที่สวนน่ะสวนทุเรียนหรือสวนอะไรไม่รู้
เป็นเป็นบ้านพัก
ครับบ้านพัก
แต่เขาดูมีสไตล์นะ มีเหมือนเคาน์ตรงเคาน์เตอร์หน้าบ้านเนาะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นห้องนอน
ครับ
อืมครับ
เป็นบ้านพักชั่วคราวอะไรเขาไม่รู้
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สุภรัตน์เฟอร์นิเจอร์บ้านน็อคดาวน์นะครับ ถ้าสนใจให้โทรมาสอบถามทางทางร้านเองแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็จะมีเบอร์โทรเดี๋ยวนี้ไว้ตรงใต้ชื่อคลิป ตรงนี้ก็ นี่แผ่นเดียวเลยเหรอ โอ้ท่านผู้ชมนี่สุดยอด นี่เป็นไม้หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นเลยนะ เดี๋ยวก็ทีมงานจะมาขัดอีก ขัดด้วยอะไร
ขัดด้วยกระดาษทราย
กระดาษทรายไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าหินเจียเลย
ใช่ ไม่หินเจียเลยขัดรอบแรกไงเราเราเราขัดหินเจียรอบแรกก่อนแล้วก็ก่อนทำสีเราก็ใช้เครื่องขัดสั่นพวก
อ๋อ
ใช้เครื่องสั่นหรือว่าใช้มือขัด
อ๋อ เรามาเดินทัวร์กับพี่เดชดีกว่า
เนี่ย
โอ้ ดูดูไม้เป็นเป็นไม้สัก อันนี้คือแผ่นไม้สักใช่ปะ
ไม้กระบอกครับไม้เนื้อแข็งอ่ะเนี่ย
ไม้เนื้อแข็งไม้กระบอก
ครับแผ่นใหญ่ๆเนี่ย
บ้านสูงแค่ไหนพี่ ความสูงของประมาณเกินสามเมตรหรอ
ประมาณ
มันจะ
สามเมตรห้าสิบบนจั่ว
มันจะเป็นจั่ว จะเป็นจั่วเลย
จั่วสามเมตรห้าสิบแต่
ครับ
แต่ช่วงข้างล่างนี้อยู่ประมาณสองสองเมตรห้าสิบ
อืมครับ
อยู่นะครับประมาณนี้
แล้วก็หลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีตซึ่งมีโฟมกันความร้อนด้านในให้
ครับ ครับ
อ่าสำหรับตรงนี้ที่เราเห็นมันจะเป็นแผ่นเอาไว้สำหรับ
กัน
ไปเพิ่มเติมก็เอาไปใส่เป็นอ่ารางลินเนาะ
ครับ ครับครับ
กันน้ำอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
แต่ดูแผ่นไม้ทั้งปีกแผ่นไม้เลยนะไม้เนื้อแข็งรับรองอยู่ได้ระยะยาวมันดูแปลกดีนะ มันดูแบบเป็นเหมือนแผ่นไม้ทั้งแผ่นเลยไม่ต้องมาแปรรูปอะไรมากมาย
ครับ
เนาะ ด้านในจะเรียบเลยแต่ด้านนอกเป็นแบบนี้
ข้างในจะเป็นเนี่ยมันจะข้างในอีกชั้นหนึ่งครับ
มันทนไหมพี่ไม้อะไรนะทำเติมอีกนิดนึง
ทนครับไม้ตะแบก
ไม้ตะแบกโอ้มีหลายไม้เลย
ก็ถ้าจะให้มาทนก็ปีละครั้งให้ทาสี
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องต้องให้ใกล้ๆก่อน
เพราะว่าสีมันก็มี การใช้ระยะเวลาการใช้งานเหมือนกัน
โอ้ท่านผู้ชมมันจะเป็นออกแนวนูนๆขึ้นมานิดนึงนะมันจะเป็นโค้งๆแบบนี้ครับ
เป็นไม้ปีกอ่ะพูดง่ายๆไม้ปีก
เป็นไม้ปีกเลยเพราะว่าช่างเขาก็ยกทั้งแผ่นไม้ปีกเดี๋ยวมาประกบเป็นผนังชั้นนอกของบ้าน สวยอีกแบบหนึ่งครับ โอ้เดี๋ยวเราไปลุ้นราคาต้องถามที่แอดมินหรือว่าทางที่สุภรัตน์เฟอร์นิเจอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอพี่เดชไปดูบนบ้านเออพื้นสูงยกขึ้นมาประมาณสามสิบเซนเนาะ
ครับอันนี้นี่ แล้วยกไว้ ให้ได้ก็สามสิบเซนแล้วทีนี้เวลาลูกค้าจะยกกี่เซนกี่เซนแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าที่
อืม ฐานรากอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
อ๋อขึ้นมาฟึบขึ้นมาบนบ้านตรงนี้จะเป็น เหมือน หน้าหน้าบ้านเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆเออ
ครับ มีโต๊ะบาร์ด้วยแม่ไม่ได้เก็บขยะเลยเดี๋ยวก่อน
อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ้าว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม้แผ่นเดียว
โอ้โหนี่งานไม้จริงๆครับคือไม่ต้องพูดถึงนะครับไม้ทางสุภรัตน์
นี่ ไม้แผ่นเดียว
โอ้อันนี้ก็เป็นไม้ยังต้องขัดต้องทาสีเพิ่มนะ
ครับครับอันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ทำทีหลังภายในนี้พื้นนี้ทำทีหลัง
อันนี้แผ่นเดียวท่านผู้ชมสำหรับไม้ตรงนี้ครับผนังเคาน์เตอร์นะครับ นี่เลยทีมงานกำลังทาสีอยู่
เคาน์เตอร์ก็กว้างประมาณแปดสิบเซนนะ
อ่าแล้วก็ด้านนี้จะเป็น ลักษณะแนวยาวลงมาทั้งปีกไม้ ก็ถ้าโซนซ้ายมือนี่คือจะเป็นเหมือน เคาน์เตอร์แล้วก็อาจจะวางของ เสมือนห้องครัวนะ
ครับครับ
อ่าแล้วก็ด้านในมีกี่ห้องนอนพี่
มีห้องโถงใหญ่เลยครับ
ห้องโถงใหญ่เลย เออใหญ่จริงครับเดี๋ยวก็ทำประตูเพิ่ม
เขาได้ไหม
เสร็จทันวันที่หนึ่งแน่นอน
ครับแน่นอน
<laughs> แมวแมวตัวใหญ่มาก <laughs>
เข้ามาด้านนี้ได้ไหม
มาเดี๋ยวตามพี่เดชไปดีกว่า พื้นเป็นพื้นไม้
ครับ
อันนี้ก็
ยัง
เหมือนไม่มีรอยรั่วรอยอะไรเลยเนาะ
ครับเป็นไม้เก่า
ไม้เก่า
มันจะไม่แยกมันจะไม่แตก
เออไม่แยกคือแบบว่าเหมือนใส่ไม้ไม้ให้มันเท่ากันเลยแต่ต้องมีการยาแนวอยู่ดี
ครับ ครับอย่า
ให้มันแบบว่าเรียบนะครับ ผนังก็เป็นผนังไม้เก่าเหมือนกันหมดเลย โอ้นี่คือยังไม่เสร็จก็ได้ลุ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้น ดูไปในขณะที่ทีมงานกำลังทำพอดี วันนี้ช่างเราจะสวยพิเศษครับ มีช่างทีมทาสีเรานะครับ ไม่ได้ทำเป็นสองชั้นนะครับชั้นเดียว โอ้พี่เดชนี่ทำสองชั้นเลยก็ได้นะพี่เนี่ยสูงมาก เนาะ
ก็ แล้วแต่ลูกค้าครับ
เออถ้าทำเป็นชั้นลอยก็ด้านบนก็ได้นะให้ลูกเล็กเด็กแดงก็เป็นนอนข้างบนบ้านก็ได้นะ
ถึงเป็นหลังคาไม่ได้ซิแต่มันเย็นนะเพราะเพดานหนานิ้วอะไม้อะ
เออ ราคาจับต้องได้ครับงานไม้คุณภาพแบบนี้อยู่ได้ยาวๆถาวร สวยๆเลยระเบียงประมาณ
อันนี้
หนึ่งเมตรที่ลงมาใช่ไหมพี่
เมตรสิบครับ
อันนั้น
ความอันนี้ระเบียงเนี่ยกว้างเมตรสิบยาวสามเมตรเออยาวหก
เมตร แล้วฝั่งแล้วฝั่งนี้กี่เมตรห้าสิบ
ครับประมาณประมาณไม่ จำไม่ได้ละ
อ๋อตัวตัวบ้านคือถ้าระเบียงต่างหากเลยคือเมตรสิบนะครับ
เอออันนี้ประมาณหกสิบห้าเซน
แต่ว่าตัวตัวบ้านจริงๆมันก็จะมีเป็นคล้ายๆกับระเบียงเหมือนกันอยู่ที่หกสิบเซนนะ
หกสิบห้าเซน
หกสิบ หกสิบห้าเซนแล้วก็บวกกับเมตรสิบนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ทำสี
อืมก็จะ
ยังไม่ได้ขัด
ชมวิวอย่างนี้ครับเน้นงานแบบว่าออกแนว country ธรรมชาติตามสไตล์เฟอร์นิเจอร์ของสุภารัตน์เฟอร์นิเจอร์นะครับ
ครับ
ข้างบนแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูรอบบ้านกัน อ่า จะพาดูรอบๆบ้านจองแล้วครับถ้าใครอยากได้หลังนี้ต้องสั่งออเดอร์หลังใหม่นะครับจะบอกให้ ก็ช่างท่านเดิมครับคุณพี่เดชนะครับก็รังสรรค์บ้านหลังนี้มาให้นะครับ ในสไตล์เขาเรียกว่า โครงสร้างเหล็กผสมไม้ก็จะเป็นงานพี่เดชทำนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆข้างๆบ้านกัน ลืมถามพี่เดชครับ กว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับสำหรับบ้านครับเอาอ่ากว้างคูณยาว
หกหกคูณหกคูณหกเมตรอ่ะ
หกคูณหกจัตุรัสเลยเนาะเป็นหกคูณหกนี่เลยครับเห็นการปฏิบัติหน้าที่กันแบบนี้กันเลยครับ มีอุปกรณ์หลายๆแบบทั้งเครื่องทั้งไม้ใส่กันเลย <laughs> มินิโต้ก็ว่ากันไป ขึ้นไปบนบ้านแล้วนะครับ รับประกันความมั่นคงแข็งแรงดูต้นเสาสิครับ ตัวบ้านยกพื้นสูงขึ้นมานิดหน่อยครับไม่ได้ติดพื้นเกินไปแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการให้แบบสูงขึ้นไปกว่านี้อีก จัดไปครับทำฐานรากแบบไหนก็ได้ตอมุงตอหม้อพุตติ้งหรือว่าฐานแผ่แล้วแต่ครับ ให้มันสูงกว่านี้อีกก็ได้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ อี พี นี้ก็นำเสนอตัวนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบใจถูกใจบ้านหลังนี้ ติดต่อสอบถามกันเองนะครับกับที่ทาง สุภรัตน์เฟอร์นิเจอร์บ้านน็อคดาวน์พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ